พบกับจันทร์ทันดวงเช่นเคยค่ะ วันนี้หมอต้องจิตต์ติดจรวดเขาจะมาบอกค่ะว่า คนวันไหนที่มีงานไม่มั่นคง บริษัทเนี่ยจะมีการ lay off พนักงานออกนะคะ และคุณก็จะโดนหางเร่ไปด้วยค่ะ และคนวันไหนที่จะทะเลาะกันรุนแรงบ้านแตกเลยทีเดียว และไม่ได้มีแค่วันเดียวด้วยนะคะ ไปฟังเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกับผมหมอต้องจิตต์ในจันทร์ทันดวง Tonkit360.com นะครับเรามาดูดวงคนที่เกิดวันจันทร์กันเลยนะฮะการงานการเรียนของคนที่เกิดวันจันทร์ต้องบอกว่างานดีมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสย้ายที่ทำงานหรือได้งานเสริมที่ทำให้เกิดรายได้มากขึ้นนะฮะ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างอยู่ตัวแล้วหมายความว่าไม่ดีไปกว่านี้และไม่น้อยไปกว่านี้ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะเก็บเงินก้อนซื้อทรัพย์สินมีโอกาสขายทรัพย์สินได้เอาเป็นว่าเงินหมุนได้แล้วกันเงินดีพอสมควรนะครับในเรื่องของความรักนี่ต้องระวังการทะเลาะกันจนบ้านแตกนะครับในคนที่เกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ไม่เข้าใจทะเลาะกันจนต่างคนต่างแยกกันอยู่คนละชั้นคนละที่ก็คือนานๆบ้านนึงมีเหตุการณ์รุนแรงสักหน่อยนึงประมาณนี้ ปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยมีสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาอย่างอื่นมากกว่านะครับ วันต่อมานั่นก็คือวันอังคารนะครับ วันอังคารในเรื่องของการงานการเรียนต้องถือว่าดีมากเหมือนกันนะครับมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดมีเกณฑ์ได้ไปเรียนต่อมีเกณฑ์ที่เราจะพัฒนาตัวเองจนถึงขั้นทำงานไปด้วยเปิดบริษัทไปด้วยได้ด้วยในสำหรับบางท่านนะครับการเงินค่อนข้างดีและมั่นคงช่วงนี้มีโอกาสที่บริษัทที่ท่านทำหรือว่างานเสริมมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่ต้องเน้นมากนักก็คือเหมือนอยู่ตัวสำหรับบางคนเนี่ยทำงานเป็นหลักแล้วก็กลับไปเจอคนรักไปเที่ยวไปอะไรกันไม่ค่อยที่จะเป็นความรักเหมือนกับตัวติดกันขนาดนั้นนะครับซึ่งผมก็มองว่างานมันเด่นกว่าจริงๆนะครับในเรื่องของสุขภาพ นี่ให้ระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นภูมิแพ้แพ้อากาศแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรหนักหนาแน่นอนนะครับ วันต่อมานะครับวันพุธนะฮะ วันพุธในเรื่องของการงานการเรียนปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับปัญหาในที่นี้หมายถึงปัญหาเรื่องของเพื่อนเรื่องของ หัวหน้างานหรือว่าลูกค้าของงานที่จะต้องดีลงานกับเรามักจะสื่อสารกันไม่ตรงจนเกิดการเข้าใจผิดจนอาจจะทำให้งานเราพลาดง่ายๆเพราะฉะนั้นทำอะไรให้มีเอกสารรัดกุมไว้จะได้เห็นว่านี่ไงตรงนี้เป็นอย่างนี้เชื่อผมนะฮะมันจะไม่ต้องเถียงกันนะครับการเงินยังถือว่าดีถือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคมา support หรือว่ามีเงินก้อนจากสิ่งที่เราขายทรัพย์สินมาช่วยเราในช่วงเดือนนี้ทำให้เราดีขึ้นแล้วก็มีการลงทุนที่ดีเรื่องของความรักโอ้โหตายเลย นะครับความรักนี่ทะเลาะกันบ้านแตกนะครับ คือคนที่เกิดวันพุธนี่ต้องบอกว่าระวังระวังหลงอย่างใดอย่างหนึ่ง ภาษาวัยรุ่นเรียกไปเปกันเนี่ยประมาณว่า เปหนักหนักมาก คือสมมุติว่าไปหลงทำ VJ ในออนไลน์เงี้ยเสียเงินไปเยอะเลยนะฮะต้องระวังมากๆนะครับเพราะเนี้ยนอกจากจะเสียเงินแล้ว ยังทำให้ทะเลาะกันบ้านแตกหรือว่าแทบจะต้องเลิกกันเลยก็ได้สำหรับบางท่านที่ใช้อารมณ์มากเกินไปนะครับ เรื่องของสุขภาพครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยมีโรคหัวใจโรคความดันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในมือหมออยู่ในการดูแลปกติ ไม่เป็นปัญหาใหญ่เลยถือว่าดีปกติครับ วันต่อไปนะครับ วันพฤหัสนะครับ ในเรื่องของการงานการเรียน เขาเรียกว่าไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเน้นมากนะก็คือเรียนไปเนิบๆงานไปเรื่อยๆ อาจจะไม่เด่นมากแต่มันก็อยู่ตัวฮะอยู่ตัวไปแบบ ไม่ลงไปกว่านี้ แต่ขึ้นมีปัจจัยขึ้น เรียกว่าอยู่ที่ว่าเราจะรับจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของการเงินนะฮะให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายบ้าง แต่ว่าภาพรวมงานเงินยังดี แต่ว่าระวังตรงไหนบางคนมีเงินอยู่กับมือใช้จ่ายเกินตัวอยากได้อะไรซื้ออย่างเงี้ยทำให้เราลำบากในช่วงท้ายได้นะครับ ในเรื่องของความรัก ระวังเรื่องของคนที่จะเข้ามาหาเรานะครับ คนวันพฤหัสเนี่ยเจ้าตัวเจ้าชะตาเนี่ยมีคนที่จะเข้ามาหาทำให้เกิดการเข้าใจผิด หรือทำให้เราเผลอตัวไปทำให้มีปัญหาเรื่องความรักได้นะฮะก็แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าโดนหลอกเรื่องความรักด้วยเหมือนกันนะครับ ในเรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ระวังปัญหาในเรื่องของกระดูกนะฮะเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ ในผู้ใหญ่เลยเนี่ยหมอนรองกระดูกเคลื่อน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับพวกสะบ้าข้อเข่าเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ วันต่อไปวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ในเรื่องของการงานการเรียนต้องบอกว่าดีมากนะครับ งานดีเรียนดีมีโอกาสก้าวหน้าทั้งงานเสริมงานประจำมีโอกาสได้ทำอะไรที่เหมือนกับว่าเขย่งก้าวกระโดดในช่วงระยะสั้นนะครับงั้นหุ้นก็เล่นได้นะฮะหรือว่า ซื้อมาขายไปง่ายๆนะฮะซื้อเครื่องสำอางมาขายออนไลน์เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ให้ระวัง คนที่จะมาชวนเราทำลงทุนแปลกๆ ลงทุนในสิ่งที่ไม่เห็นของคล้ายๆ แนวขายตรง แล้วเราจะไม่ได้อะไรตรงนี้เลยนะครับ ต้องระวัง นะฮะในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะครับ จะมีคนเข้ามาให้เป็นรักซ้อนฝั่งเรานั่นแหละฮะ ก็อาจจะทำให้ความรักที่มีอยู่เดิมเกิดการเข้าใจผิดหรือห่างกันไปก็ได้นะครับ ในเรื่องของสุขภาพสุขภาพดีไม่มีปัญหานะฮะอาจจะมีในเรื่องของ เจ็บคอหวัดลงคอบ้างเท่านั้นเองนะฮะ วันต่อไปวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์งาน และก็การเรียนทำได้เรื่อยๆเรียนเรื่อยๆได้เงินเรื่อยๆหมายความว่ามันอยู่ตัวพอสมควรก็เรียกว่าอยู่ตัวไปเรื่อยๆไม่ลงไปกว่านี้และมีงานเสริมเข้ามามากกว่านี้ด้วยแต่ว่าเราก็จะทำไปอย่างเนิบๆไปเรื่อยๆเหมือนมีออเดอร์มาจะมา10ใบ100ใบเราก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะแล้วคนที่เข้ามาก็ต้องรอกันไปประมาณนั้นนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าทำบุญมาดีมีโชคแล้วก็มีเรื่องของทรัพย์สินหรือสิ่งที่ได้มาแบบเปล่าๆฟรีๆเยอะดีนะครับ ในเรื่องของความรักครับ perfect มากดีมากบางคนเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานหรือว่าในครอบครัวมีงานมงคลสมรสหรือว่าได้เป็นพ่อคนได้เป็นคุณปู่คุณย่าประมาณนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆในเรื่องความรักทั้งครอบครัวเข้ามาในบ้านแล้วกัน สุขภาพให้ระวังนะครับอาจจะเจ็บป่วยกระทันหันได้ง่ายเหมือนกันนะครับใน2เหรียญก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวตื่นมาเจ็บตาอีกทีหายเจ็บคอประมาณนี้นะฮะจุกจิกในร่างกายของเรา วันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานการเรียน ต้องบอกว่าการงานเนี่ยมีเกณฑ์เขาเรียกว่าบริษัทเขาไม่มั่นคงแล้วอาจจะ lay off พนักงานได้เราอาจจะโดนหรือเราเองลงทุนอะไรที่มากจนเกินไปแล้วทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการงานด้วยส่วนการเงินเนี่ยประหยัดการค่าใช้จ่ายสักนิดนึงมีเกณฑ์เงินติดๆขัดๆในช่วงปลายสัปดาห์หน่อยหนึ่งนะครับเรื่องของความรักครับเรื่องของความรักก็ชักไม่แน่นอนทะเลาะกันบ่อยซะจนบางทีต่างคนต่างอยู่จนรู้สึกเหมือนกับว่า มันจะไปรอดไหมมันเริ่มมีกระบวนการแนวคิดนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับแต่ก็คงยังต้องอยู่แล้วครับส่วนสุขภาพดีชนะเลิศนะครับเหมือนปากบอกไม่สบายแต่จริงๆแล้วเชื่อคุณสบายดีนะครับแค่หลอกตัวเอง นะครับ ก็เป็นว่าจบ7วันนะครับสำหรับการพยากรณ์เราไปดูไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้ว่าแต่ละวันเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะ มาถึงคำถามไฮไลท์ของเราค่ะ คนวันไหนที่จะโดนหลอกเรื่องเงินจนหมดตัวไม่เหลืออะไรเลย
คนที่มีเกณฑ์โดนหลอกเรื่องเงินนะครับจากการลงทุนจนหมดตัวนั่นคือเกณฑ์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเช่นมีคนมาชวนลงทุนในแนวแชร์ลูกโซ่หรือว่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่ได้บริหารในสิ่งที่เราไม่ได้จับต้องต่างๆนานาหรือต้องเอาเงินไปทิ้งไว้ที่เขาก่อนอย่างเงี้ยไม่น่าเสี่ยงเพราะว่ามันทำให้เราลงทุนแสนก็เสียแสนลงทุน200,000ก็เสีย200,000แต่อาจจะได้เงินคืนมาใช่ไหมได้แต่อาจจะช้ามากก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์จึงเป็นวันที่ต้องระวังสักนิดนึงในเรื่องของคนจะมาชวนทำอะไรแปลกๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะจันทร์ทันดวงต้นคิด 360.com ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนผมหมอต้องจิตต์ สวัสดีครับ